เผยความลับว่าทำไมตลาดบ้านฟ้าเลอมาเช่ผู้คนถึงพลุกพล่านขนาดนี้ นอกจากจะมีอาหารและสินค้าให้เราช็อปมากมายแล้วนะครับ แต่รู้ไหมครับว่ามีสิ่งหนึ่งที่ทำให้ตลาดนี้ผู้คนมาเดินรู้สึกสะดวกสบายมากขึ้น เดินได้ยาวนานมากขึ้น และที่สำคัญไม่ร้อนด้วยครับ
จากที่เดิมอ่ะตลาดค่อนข้างร้อนเพราะมันเป็นแค่เต็นท์ธรรมดา มันจะเก็บความร้อนไว้นานมาก ทีนี้พอมาตลาดใหม่อ่ะผมก็อยากให้ตลาดใหม่เนี่ยเวลาคนมาเดินอ่ะก็รู้สึกว่ามันเย็นขึ้นถ่ายเทขึ้น ผมก็เลยเลือกใช้หลังคาเมทัลชีทที่มี พี ยู ของดาวนี่แหละครับ
ซึ่งดาวเป็นผู้นำด้านการผลิตวัสดุจากสหรัฐอเมริกา ก่อตั้งมาแล้วกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ปี มีศูนย์วิจัยพัฒนา อาร์ แอนด์ ดี และฐานการผลิตมากกว่า หนึ่งร้อย แห่งทั่วโลก รวมทั้งประเทศไทย ซึ่งอยู่ที่นิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดจังหวัดระยอง ผ่านโรงงานการผลิตที่มีมาตรฐานอย่างบริษัทมั่นคงสตีลจำกัดมหาชน และเลือกใช้วัสดุที่มีคุณภาพ รวมถึงสามารถสั่งให้มีการฉีดชั้นโฟม พี ยู จากดาว ที่เนื้อโฟมสวย แข็ง อายุการใช้งานนาน ตั้งแต่ขั้นตอนการผลิตทำให้มีประสิทธิภาพในการกันความร้อนที่ดี จนได้หลังคาเมทัลชีตตามแบบที่ต้องการ แถมยังหมดห่วงเรื่องการดูแลรักษา เนื่องจากโฟม พี ยู เหมาะกับการใช้งานในระยะยาวอยู่แล้วครับ สำหรับผู้ประกอบการคนไหนนะครับที่กำลังมองหาวัสดุไปใช้ในโครงสร้างอาคารหรือโครงการต่างๆเนี่ยการที่จะเลือกใช้หลังคาเมทัลชีตแบบ พี ยู โฟม ถือเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆครับ